เขาจะได้ให้ขายเยอะๆ
อ่า
เออนะ
แล้วเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างแบบโอ้โหวันแรกทำเขาเลยปกติเขาจะไปไหว้พระไหว้อะไรนะวันแรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นี่เขาก็ไปไหว้เหมือนกับไหว้ร้าน
ไว้ละ ไหว้ว่าขอให้ขายได้ดีอะไรอย่างงี้นะฮะ
ไปไหว้ลูกค้าน่ะ เออไหว้ลูกค้าให้ช่วยอุดหนุนกัน
เป็นไงเป็นไง
ก็นิดนึง
หน่อย
เป็นไง
ดีมาก
นะฮะก็ ตื่นเต้นนะฮะเพราะเราทำงานมาอย่างทำเพลงเองเงี้ย
อืมอืม
เคยลง YouTube เคยลงอะไรแล้ว
อืม
อืม
พอวันหนึ่งมันรวมเป็นอัลบั้มของเราได้แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า
อืม
ชื่นใจ
ลุ้นไหม
เฮ้ยมันตื่นเต้น
ใช่แล้วลุ้นไหม
ลุ้นนะฮะลุ้นนะฮะเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าเขาจะคนฟังจะตอบรับยังไงกับเพลงบางเพลงที่เราทำลงไปอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างฮั่นกับโดมเนี่ย จากที่เขาก้าวมาก่อนเรา
ครับ
เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วกับเราอ่ะเรารู้สึกไงพอถึงตาเราบ้าง
ฮะ ก็นั่นแหละครับมันก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาจะชอบไหมกับดนตรี
เออ
อืม
ที่เราทำอะไรเงี้ยใช่คือมันก็จะมีอย่างคืออย่างบางเพลงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็พยายามหาอะไรใหม่ๆมาให้คน
ไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างนี้นะอืม
อ่า
ฟังนะก็หวังว่าคนฟังจะเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อืม และทั้งหมดมีกี่เพลงอะคะในอัลบั้ม
สิ
10 ครับผม
เดี๋ยวมันมีความแตกต่างไหมคือมันมีแนวเพลงอะไรต่างกันไหม
10 เพลง
คือในอัลบั้มนี้เนี่ยมันจะต่างกันด้วย
เออ
sound ตัวเสียงดนตรีตัว sound ดนตรีมากกว่า
ห้า
มันเรามีส่วนอะไรในนี้บ้างไหมเนี่ย
ในแต่ละเพลง มีค่อนข้างจะเยอะเพราะพี่ๆเขาเปิดโอกาสให้เยอะมาก
ห้า
คืออย่างหลายๆเพลงเนี่ยคือแต่งเนื้อเอง
ห้า
แต่งเอง
หรือว่า
โอ้โห
ครับแต่งเนื้อเองหรือว่าบางเพลงแบบว่าแต่งทั้งเนื้อและทำนองอะไรเงี้ยฮะหรือว่าบางเพลงทำ
โอ้โห
อันไหนแต่งเองไหนบอกมาสิ
ดนตรีด้วย อย่างเพลงเต็มใจฮะ
คนไหนโสด
คนไหนโสดแต่งท่อนแรปเองทั้งเพลงครับ
อ๋อ
อือหือ
แล้วก็ คือส่วนใหญ่
แล้วอะไรอีกอะไรอีก
ท่อนแรปที่มีในเพลงทุกเพลงเนี่ยก็คือผมจะแต่งเองฮะ
อ่า
โอ้เก่งเนาะ
แล้วก็
ควรจะ
ใช่ฮะ
เพราะเวลากันแรปเนี่ยแกจะได้รู้เรื่องและจำง่ายๆถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นเพลงแนวไหนคะเนี่ย
คือหลักๆเป็นฮิปฮอป R&B ครับ
โอ้พี่
น่
ใช
พอบหมดเลยเหร่อ
คือเกือบทั้งหมดครับ
เหมาะ กับชุดพี่วันนี้ค่ะ
พี่พอบมานะ
เหมาะกับชุดพี่มากเลยค่ะพี่จิ๊ก
ใช่ครับ เกื
โอ
อบจะทั้งห้มดแต่ว่าอย่างเพลงเต็มใจเนี่ยมันก็อาจจะ
อ่า
ฮะ
หลุดมาเป็นค่อนข้างจะออกมาทางป๊อป R&B นิดนึงนะฮะไม่
อ่า
อืม
ได้มีแรปเป็นเพลงช้าๆฟังสบายๆ
เบาๆไป เบาๆไป
จ้า
แล้วก็มีโอกาสได้แต่งเนื้อเพลงเองเพลงนี้เองด้วย
โอ้
ใช่ครับ
แล้วแกงส้มใช้เวลานานแค่ไหนคะแต่งออกมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ก็การทำงานของอัลบั้มนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ6 เดือนครับ
ว้าว
ถือว่าไม่มากนะถือว่า
นานมะ
ใช่ครับ
น้อยนะน้อยพี่น้อย
ฮะใช่ครับถือว่าเวลาค่อนข้าง
เหรอ6 เดือนเนี่ย
น้อยน้อยกระชั้นกระชิดมาก
จะเร่งเหมือนกัน ใช่ครับ
ถือว่าเก่งมากนะ6 เดือนเนี่ย
ฮะ
อืม
นะออกมาถึง10เพลงใน6 เดือนเนี่ย
ฮะ
ใช่เพราะอะไรรู้ไหม ละครก็เล่น
อืม
ฮะ
ทำอัลบั้มก็จะทำ
แต่งเพลงอีก
ฮะ
เออ
ทุกสิ่งนะ โอ
ครับ
ทุกสิ่งอ้ย่าง
ใช่
โอ้โห
ฮะเพราะว่า
เก่งมากเลยอ่ะ
พี่เขาให้โอกาสแล้วก็
ไม่น่าล่ะถึงได้ออกมาอยู่ข้างข้างออฟฟิศ
อื
ก็แก
<laughs> ใช่ออกอยู่หน้าออฟฟิศครับ
ม
ฮะ
เขาบอกว่าอยู่ที่แฟนคลับให้
ก็คือสิงอยู่ที่ออฟฟิศไง
ฮะ
โอกาสไง
ฮะ
ใช่ครับ
ให้โอกาสอุดหนุนนี่เขาซีดี
ใช่ครับ
จะได้ประสบความสำเร็จงั้นต้องช่วยน้องแกงส้มเข้าใจไหมคะ
ครับ
เออใช่แล้ว
ช่วยกันหน่อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็
ซื้อคนละแผ่นคนละแผ่น
เกือบจะปีแล้วเกือบจะปีแล้วได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไร
ฮะ
อะไรบ้างค่ะ
มาบ้างเอาดนตรีก่อนนะ
ดนตรีใช่ไหมครับ
เอาเรื่อง เพลงก่อน
คืออย่างแรกพอเราเริ่มไปออกงานเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เทคนิคการร้องรวมไป
อืม
อ่า
ถึงเขาก็ให้เราได้เรียนร้องเพลงในสไตล์ใหม่ๆด้วยซึ่งมันก็ปรับใช้ขึ้นมาเอามาใช้ได้เยอะมาก
อืม อย่างน้อยจากเมื่อก่อนอาจจะแค่แหกปากเข้าไว้เดี๋ยวนี้ไม่เหนื่อย
ใช่ ใช่คืออย่างเช่นการแบบร้องด้วยเต้นด้วยเนี่ยคือเห็นได้ชัดมากแต่ก่อนจะเหนื่อยง่ายมากแต่เดี๋ยวนี้
เออ อ่าอ่า
อืม
สบายๆคือเริ่มสบายมากขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการทำเพลงการแต่งเพลงเนี่ยพอเราต้องมาทำอัลบั้มเนี่ยมันเหมือนเรามีต้องมีระเบียบวินัยการทำงานมากขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนเราแต่งเพลงเองเนี่ยเสร็จก็ได้ไม่เสร็จก็ได้เมื่อไหร่
อ่า อืม
อ่า
ก็ได้แต่ว่า
ใช่
อ่า
พอมาทำงานเงี้ยมันมีวันบังคับเราก็ต้อง
อืม
เหมือนฝึกการแต่งเพลงให้สามารถจบได้จริงๆเนี่ยเพื่อเพลงนั้นจะได้
อื
อ่า
ใช้งานจริงๆอะไร
ม สรุปนอกจากการร้องเพลงแล้วนะยังมีการแต่งเพลงเป็นด้วยนึกออกไหมพี่
ใช่ครับ
อืมแต่งเพลงเองอีก
คือบางคนเขาจะเป็นแต่ศิลปินอย่างเดียว
แต่นี่เขารวมเหมาหมด
เขาเป็นหมดทุกอย่าง
ก็บอกแล้วเด็กคนนี้เขา two in one
อ่า
two in one
เล่นด้วยแต่งด้วยทุกสิ่งทุกสิ่งอะ
อ่าแล้วจากประสบการณ์ในการเล่นละครล่ะอ่ะ
ได้อะไรไปบ้างคะ
จากการเล่นละครใช่ไหมครับต้องบอกว่าจากผมไม่เคยเรียน
ค่ะ
acting แบบจริงจังเลย
อืม
อ่า
นะฮะจนต้องมาเข้าคลาส acting แล้วก็คือ
เอาเขาให้เรียนก่อนเหรอเนี่ย
ใช่ครับต้อง
อืม
และใครสอนคะ
เขาให้เรียนก่อน2เดือนคือเป็นครูเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเขาก็จะมาสอนเพื่อเข้าบทเลย
อ๋
อื
ครับแล้ว
อ
ม
ก็คือมันก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะมีเวลาน้อยเหมือนกันซึ่งเราก็ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
concentrate กับการทำงานหลายๆอย่างเพราะว่าตอนนั้นทั้งมี
ค่ะ
part ของเพลงด้วยแล้วก็มี part ของละครด้วยอะไร
ค่ะ
พี่ว่านะอีกสักพักหนึ่งก็จะได้เล่นละครเวทีเพราะว่าคุณบอยเนี่ย
คุณบอยก็ต้องจับ
สาธุ
ใช่เขา
ทุกคน
ครับ
ต้องจับเพราะว่า
เด็กของเขาต้องเล่นละครเวที
ถูกต้อง
สาธุครับ
หมด
เพราะใช่ไหมเพราะนี่เขาเอามาชิมลางเรื่องละครแล้ว
ทุกคนใช่ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเริ่มแล้วเดี๋ยวก็เริ่มไปละครแล้วก็ร้องเพลง
นะ ใช่ละครเสร็จ ใช่เพราะว่าเขามีไอ้นี่เรื่องเพลงอยู่แล้วไง
อ่าเขามีละครเวทีอยู่แล้วเต็มตัวไว้อยู่แล้วเต็มตัว
ใช่ไหม ถูกนะคะแล้วปีเนี้ย
รองรับ
น้องอ่ะดวงดีด้วย
อืม
<laughs>
ดวงเด่น
ใช่ไหม อืม
ดวงเด่นขึ้นมาเลยจากปีที่แล้วแบบลูกผีลูกคนจะเอายังไงไม่รู้จะขึ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงปีที่แล้วเขาได้ตำแหน่งนะ
ใช่ไง
เขาได้เออเขาได้รองที่สองใช่ไหม
แต่
ใช่ครับใช่
ใช่
เออ
แต่เหมือนไอ้คนงานเยอะมันจะไม่ใช่ไง
ก็ถือว่าดีนะ อืม
<laughs> ใช่ไหมคนงานเยอะกลายจะเป็นเหมือนจะเป็นหั่นแต่ปีเนี้ย
<laughs> ใช่
อืม
สลับเป็นแกงส้มแล้ว
เขาก็ต้องผัดกันไปผัดกันมาเนาะอืมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่โชคดีที่อยู่กับคุณบอย
ที่จะสลับกันขึ้นมาใช่ ถูกต้อง
เพราะคุณบอยจะไม่ทอดทิ้งเนาะ
เออ
จะปั้นแล้วก็คือได้แล้วก็คือต้องปั้นเลยอะได้ตำแหน่งแล้วปั้นทันทีเลย
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่ง
เนาะ พักโฆษณาสักครู่นะคะ
นะคะใครอยากจะ คิด
SMS มา
SMS คิดถึงน้องแกงส้มพี่แกงส้มหลานแกงส้ม
ค่ะ ลูกแกงส้ม
อะไรกันนะ
ได้เลยนะคะ
แล้วก็อยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ
หรือใครอยากจะรู้ว่าดวงตัวเองอยากจะเป็นยังไงก็พี่ปู
ใช่
SMS มาได้เลยค่ะ
สี่
4ตอง1919ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะพักแป๊บหนึ่งค่ะ
ด่วนเลยนะคะค่ะพักแป๊บเดียวค่ะ
เซิร์ฟกันก่อนเพลงนี้ยังไม่ค่อยได้ยินเลยมันออกมานานหรือยัง
เพลงนี้ออกมาประมาณ1เดือนครับเกือบๆจะ1เดือน
ไม่ค่อยได้ยินเหรอพี่ยัง